เอ้าขับรถตำรวจกลับดี
<laughs>
สู้ๆเด้อขับรถตำรวจก็สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อนั่นแหละฉีกยางก็สู้ๆแหละ
โอ้
ฮัลโหล
ปะแป๊บนึง
ไปเปล่าไปเปล่า
ฮัลโหล
ไปไหม ไปไหม
โอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
เรียกเอสเหรอ
ได้ยิน
เออถามว่าจะไปไหนต่อประเทศจะเรียนนี่
ก็ไม่ไปไหนอ่ะ
ไปนอนฟังเพลงเหรอ
หืม
ไปนอนฟังเพลงเหรอหรือว่าไง
เดี๋ยวไปกินข้าว
ไปตอนไหนอ่ะ
ก็ไปตอนประเทศปิดนี่แหละ
อืม จะได้เล่นด้วยกันอีกไหมเนี่ย
หืม
จะได้เล่นด้วยกันอีกไหมเนี่ย
ได้ดิทำไมจะไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้จ้ะ
ฮะ
ไม่รู้อะ
เล่นได้สิทำไมจะเล่นไม่ได้
ก็บอกติดเรียนไม่ใช่เหรอ
เอานา เดี๋ยวแบ่งเวลาเอา
<laughs> เด็กดื้อไม่ตั้งใจเรียน
เพราะยังไงพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
ไป ไปกี่วันอ่ะทั้งอาทิตย์เลยหรือว่าแบบ
ไป
ปกติเลยเหรอ
ไปปกติเลย
อ๋อเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
พี่เจสวัสดีครับ เปิดกระเช้าพี่ ฮะ
เฮ้ เอาเลย
อืม แต่ก็เปิดเรียนก็ไม่เหงาแล้ว
เออไปพี่ขับรถเที่ยวป่ะ
ตอนหน้าไม่เหงามากำลัง
ได้เดี๋ยวกลับบ้านเจอกันบ้านครับ
ไม่หมายถึงมากะลอง
เหงาอยู่โควิดยังมันอาจ มันยังไม่เปิดง่ายๆหรอก
เอ้ยพี่รอก่อนดีผมขับเข้าเมืองอยู่อ่ะรถหน้าบ้านเก็บหมดยังอ่ะพี่
อาย
เหลือรถผมสองคันนะผมไปเก็บให้ครับสามคัน
ประเทศจีนแล้วเขาปิดไปแล้ว
ขับเป็นทริปเหรอพี่ทริปสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอะมายังไม่ถึงอาทิตย์เลย
<laughs> ใช่ มาไม่ถึงอาทิตย์เลย
ไปไหนแล้วเนี่ย
แม่งอุตส่าห์ดู
ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
โอ้ยยังมันมีประเทศเล่นอยู่นะไม่รู้จะ
ไปเที่ยวเปล่า
ไป
ตามมาหรือเปล่า
ไปขับรถเที่ยว
ไปดิ อะอะไรนะมากันลอง
ได้ บอกว่ามันมีประเทศอยู่ไม่รู้ จะเล่นด้วยหรือเปล่าเยอะแยะ
วันด้าดูเพื่อนอยู่ไงว่าเพื่อนจะไปไหนเพื่อนโอซีอ่ะ
กลัวกลัวมันล่มอ่ะ อืม ไปด้วยดิ
อืมเดี๋ยวบอกแล้วกันถ้าสมมติว่าลอนด้ามีแบบหลักๆแล้วเดี๋ยวบอกแล้วกันว่าจะไปไหน
ตีกันเขาตีกัน ได้ได้
อืม
เขาตีตอนเราอยู่เขาตี
รถผมเหลือพี่เอาปะมี
มาเข้าไงอะ เราปิดอะ
P1 ครับมี P1 แต่งเต็ม เดี๋ยวให้ครับพี่เดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวผมกลับบ้านไปดูก่อนว่าคันไหน
ไม่ตีละ
รอแป๊บ พี่เจษพี่จะขับโอซิลิสหรือ P1
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
อยู่กับ อยู่กับเอส มันทำรถตำรวจพังอ่ะไม่มีรถกลับก็เลยต้องนั่งมากับมันอ่ะ
เนี่ย เนี่ยก็
อะไรเนี่ยขโมยรถเหรอ
โอ้โห รถโดโคตรช้าเลย
อะไรอ่ะเลือดยังไม่มี
เดี๋ยว โจรขโมยรถเหรอ
อะไรอ่ะเขาบอกลงกาลาด
รถไม่ต้องเก็บแล้วมั้งไม่ต้องเก็บรถแล้วไปเลย
ขอหน่อยละกัน
ถ้ากลับมาตอนเย็นจะได้คุยไหมเนี่ย
สาย
ขอก่อนนะ
มานี่
กูตุย
ครับ
หรือว่าไม่ได้
โครเมียม
เนี่ยพี่เจษเนี่ย
กูตุย
ได้ยินไหม
รถพีวันแต่งเต็มเนี่ยคันนี้พี่คันนี้
สวัสดีครับณัฐพงศ์
ตายเหรอ
ไม่ต้องเก็บรถแล้ว
คุณสัมพันธ์
เดี๋ยวประเทศจะไปแล้ว
ไปด้วยเลย จะไปด้วยเปล่า
เอ้ย
เด้งศพหน่อย เด้งศพ
แป๊บนึงนะครับ
ฮัลโหล
โอเคไป
ตายเหรอ
ใช่ตาย
จะไปไหมเนี่ยจะไปไหมเนี่ยถ้าไปก็เด้งศพครับ
ก็เด้งอยู่เนี่ย
ถ้าไปก็เด้งศพ
นาที
เออเอาไปหยุดเด้งหยุดเด้งใครไว้เอสมึงพาใครมาเนี่ย
ฮัลโหลตายปะเนี่ย
รอนด้าไงแฟนพี่ปอเนี่ย
กูว่าอยู่ ไปตรงไหนเนี่ยเขาไปไหนกันนะ
ปั๊มน้ำมันเนี่ยพี่ขับไปเด็ดสักคันนึงนะเรียกเอา
ไม่กูไปกับมึงดีกว่ากูจะเหม่อ
ไม่แล้วมันจะไปไงสามคนน่ะ
อ่ะมึงก็อุ้มไปดิมึงซีลงซีเรียสเคียอะไรวะ ฮะ
ซีเรียสโลเพ
มึงส้นตีนเถอะเดี๋ยวกูก็บัฟลงทวิตเนี่ย กูด่าลงทวิต
แป๊บนึง
ฮัลโหล
ได้ปะวะ
อันที่เขาเรียกจังเลย
กูพิมพ์ลงทวิตคำว่าเย็ดแม่ได้ปะวะ กูหมั่นไส้อ่ะ
ดับ
เอาเลย
เอาได้ปะเอาได้ปะ รถมึงบั๊กไปขึ้นรถ น่ะเห็นไหมกูปลดนะกูเอากุญแจให้มึงอ่ะ
เอ้ยรอก่อนดิพี่เกลรอแป๊บนึงพี่เกลพี่เกลอยู่ไหนอะพี่ไปอยู่แล้ว
ตาลาย กูเกิดอ่ะ
อย่าเพิ่งกดเกิดนะรอนด้าได้ยินเนี่ย
จะเกิดแล้วจะเกิดแล้วเด้งจะเกิดแล้วเด้ง
ไม่มันต้องกดเกิดมันเกิดเลยไม่ได้
นี่ไง
อย่าเพิ่งกดเกิดนะโอเคไหมเด้งศพดิเข้าใจอ่ะเด้งศพเออ
แข่งรถเปล่าแข่งรถเปล่าทริปแข่งรถอะไรเงี้ย
เพิ่งบอกอยู่ไม่มีเลือด
อ่าซื้อ R8 ได้ก็เอาครับ
เฮ้ย
ไปเลยพี่อะตอมสักคันนึงว่างน่ะ
บอกอยู่ว่าไม่มีเลือด
พี่อะตอมสักคันนึงพี่
ให้มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยเอสเออเดี๋ยวกูไปเองหรอกไอ้เหี้ย
อ้าวพี่ไปกับผมไปล่ะพี่ไปกับผมก็ได้
ไม่กูไม่ไปกับมึงละแม่ง
ใบแดงหมายถึงกู stream
อ๋อโกโปร stream
เรียบร้อยเกม
เปิดครับไม่เปิดครับผมเดี๋ยวให้ ประสิทธิโชคร้องในวอลแทน
เออร้องได้
มีปิ่นโตปะมีปิ่นโตปะ มี KFC ก็ได้
จะกินปิ่นโตเพื่อ
มีปิ่นโตอยู่5 อัน
สองข้างหรือว่า
เปียวแอบเปียว
ไปครับไปครับ
มีแต่เข็มฉีดยา
พี่ดำครับพี่ดำ
ขับป่ะขับไหมขับสักคันป่ะ
มี KFC
เหลือ1 นาทีแล้วจ้าแต่คิดว่ามันน่าจะต่อเวลาให้นิดหน่อย
ใส่ไม่มี
รถใครวะคันหน้าโอเค
กระเป๋า22
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราวนกันนะวน
เอาโอซิลิสเปล่า
พี่ดำแม่เปิดต้องเปิดซันรูฟอีก
รถโอซิลิส
ไม่เอาอ่ะ
โอเคครับทุกคนมา
หรือแม็กลา
เที่ยวกันไป
หรือจะไปเที่ยวยังไง
ไปด้วย ขี้เกียจเบิก
พี่ประสิทธิ์ร้องเพลงดิพี่เออใช่พี่
แต่ต้องรับผิดชอบเงี้ยแหละ
ไปใส่ดิ มีครับมีปิ่นโต เอ้ยพี่ไปไหนกันแล้วอ่ะ ดูเดี๋ยวไล่ให้ดู
ไล่เลย
ลงไฮเวย์กันแล้ว เดี๋ยวกิฟหมวกให้รันได้ พี่อยู่ไหนล่ะหน้าคุกแล้วเหรอพี่ เอาชิบหาย
จบ 6 โมงแล้วเนี่ย
ยังไม่ไปหรอกเดี๋ยวเด้งก็เด้งตรงนี้แหละก็ไปเลย เนี่ยมาเที่ยวก่อนลาม เราน่าจะไปเมืองไหน
ไม่รู้อ่ะดูก่อน
เปิดเรียนเหรอ
เปิดแล้ว แต่ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไอเดี๋ยวไม่เปิดเลย พี่อยู่ไหนกันวะเนี่ยผมหาพี่ไม่เจอจริงๆนะ สะพาน สนามม้าโอเคครับ โอ้ย เหมือนกันว่ะพี่เหมือนกันเหมือนมากเลย <laughs> อันนี้ดำอะ
เตรียมไปแล้วทุกคน
ลงไฮเวย์ยังครับ ลงไฮเวย์ใช่ไหมพี่ผมจะได้ขับตามไป โอ้ รอนด้า
หืม
จะไปเมืองไหนอะ
คิดอยู่แล้วเอสอ่ะ
เอ็นไม่รู้อ่ะเอ็นก็ตามแก๊งนี่แหละ
อ๋อโอเค เอสก็คือเอสก็ไปกับแก๊งเหรอ
ใช่ใช่ไปหมดนี่แหละ
ได้ดูก่อนอะยังไม่รู้เลย
รอนด้าอีกจังหวัดไหนอะ
กรุงเทพ
อ้าวเปิดแล้วเหรอ
อืม
เรียนออนไลน์นะ
เรียน onsite อะ
โอ้ยเชี่ยเปิดเร็วจังวะเชี่ย
เด็กมันประท้วงเยอะ
ใช่โอ้ยแต่ออนไลน์ก็ดีนะออนไลน์ก็ได้เกรดสูงอยู่
<laughs> เรียนออนไลน์ได้เกรดดีจริง แต่ว่าเขา แต่ว่าลำดาจบม.6 ไงพวกเด็กม.6 เขาแบบ จะจบม.6 แล้วยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
แบบอยากเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยากจากลา
อืม
พี่อยู่ไหนล่ะเลยไก่ยังพี่เลยไก่ยังอ่ะ
ฉันนั้นมี
รอนด้านอกโลกรอนด้าอายุเท่าไหร่อ่ะ
18เอ็ดอะ
แก่แก่แก่
อะไรอันนี้เขาไม่เรียกแก่นี่เขาเรียกว่าปกติ
แก่ อีก10 วันเอสก็10อีก9 วันเอสก็14แล้ว
โอ้โห ยังเด็กอ่ะ
เป็นไงโอ้โหเฮีย
มอะไรอ่ะม.4 ม.3
มสองมสอง
ไอ้เหี้ย
สองเดือนสอง
โคตรเด็ก
ทำไมอ่ะเป็นไง
ออนไลน์มีแต่งานครับงานเต็มหัวใช่ใช่ออนไลน์งานเยอะ
พี่สกายไม่มา เฮ้ยอาแปดตามไม่ทันเลยเหรอถึงไหนแล้วครับทุกคน ทำไมรถพี่แรงกันจังอ่ะ รถพี่แรงกันจังอ่ะโอ้โหรถพี่แรงกันจังอ่ะ พี่ตุ้ยเขาจะปิดประเทศแล้วพี่เข้ามาทำไมเนี่ย พี่ตุ้ยขับทริปอยู่พี่มาเร็วพี่ เขาแจกกาชากันแจกกาชากันพี่5,000 ลูก
กดเล่นนะกดกาชาเล่น
จะปิดแล้วไงพี่จะปิดประเทศแล้ว ใช่พี่เนี่ย มันปิดแล้วแต่เขาเล่นอยู่ เอา P1 ไหมครับเอา P1 720ไหมครับมีโอซิลิสอีกคันหนึ่ง ใช่พี่เอาเปล่าแก๊งเรามีกันเยอะมากเลยนะพี่ อ่ะเดี๋ยว เออไปวอร์โซนเลย
เตรียมบิน
มันได้
หืม
เอ๊ะจะพูดอะไรลืมแล้ว
เอ้า นึก
แป๊บนึงนึกก่อน
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกอะ
โอ้
เออพี่ตุ้ยลอง see you again ดิพี่ see you again
อะไรของมันวะเนี่ย กุมหัวเลย ปอนเคฟที่จะมานะ เนี่ยพอบินปุ๊บก็
แป๊บนึงมารับคนนี้มาเที่ยวแล้วกันถือว่าลอนด้ามีอะไรทำแหละ
ฮะ
มาเที่ยวแล้วกันถือว่ามาเที่ยว
เออ
อยากมาไหมถ้าไม่อยากมาจะได้พาไปชมดู
ไม่ก็ถ้าไม่อยากมาก็ไปตั้งนานแล้วไหม กระตุกจังวะ
พี่ตุ้ยอยู่ไหนครับ อ๋อ พี่ตุ้ยเอารถป่ะพี่
ปวช1ก็ปวด หัวแล้วงานเต็ม สู้ๆครับปวชนี่มันคือเรียนแทนม.4 ป่ะใช่ป่ะ หรือจำผิด
<laughs> เอาพี่ตุ้ยดูดิเขาว่ารถพี่อีกแล้วอ่ะพี่ตุ้ย เขาว่ารถพี่แล้ว
ไอตัวที่กดวออ่ะตัวอะไรแล้วเนี่ย
ปอนม.4
จีบสาวเลยวะพี่ ขวาพี่ขวาขวาขวา อุ้ยโทษครับ เมืองหน้าพี่เมืองหน้าเมืองหน้าเมืองหน้า
มันก็
โทษพี่โทษโทษโทษ
เนี่ย มึงจะปิดจริงๆ ก็ น่าจะปล่อยวางแล้วเดินต่อไปครับ
มีทุกคันเลยพี่ นั่นได้นั่นได้ นั่นได้คิดว่าเมืองเนี้ยมันแบบ มันจะปิดเพราะอะไร
ปิดเพราะว่าคนมันค่อยๆออกไปอ่ะ ใช่ปะ
น่าจะสำหรับคนอื่นนะ
พอแบบมีข่าวว่าสุธาออกก็คือเงียบเลยอ่ะ
ใช่
เสียงรถดังจนผมไม่ได้เสียงพี่ ไม่รู้มันปรับยังไงอ่ะคือตอนแรกก็แบบปรับเสียงตัวเองให้มันดังแล้วนะแต่ว่า พอ <laughs> ไอ้เหี้ยผิดป่ะพอปรับเสียงตัวเองให้มันดังอ่ะมันดังเกินจนไมค์แบบเหมือนบูทไมค์อ่ะ
เอาว่าพี่ใครกล่องซ่อมหมดป่ะ แก๊งเอสที่ออกรู้เขาได้หรือว่าเอสพูดได้ไหม จะไปบอกใครแล้วกัน
เพราะอะไรอ่ะ
ไอ้นี่แก๊งเอสอ่ะก็คือแบบมันไม่ enjoy อ่ะ ไม่ enjoy กับแบบการเล่น story สุดเทาอย่างที่บอกอ่ะ มันไม่สนุกไงแบบไม่ enjoy อ่ะ story สุดเทาเอ้ยสุดดำสุดดำ
สูทเทา
ใช่
โอ้โห ดังกำลังดี
อย่างนี้คือดังกำลังดีต้องเอามือปิดปาก
เล่นไง
ต้องเอามือปิดปากอย่างนี้ใช่เปล่า
เหตุมันเกิดจาก story มันก็เกิดเพราะอะไรก็เพราะอย่างนั้นแหละที่บอกไป
อืม ก็นะ
อุ้ยอุ้ยเชี่ยหายแล้วฝนตกแป๊บนึงปิดประตูกัน
เอ็ดเล่นประเทศนี้มานานแค่ไหนแล้วอะ
แป๊บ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 นึงเปิดไฟก่อนห้องมืดแป๊บนึง
มันดาเล่นแบบมืดตึบอะ สมมติว่าหมดไปแล้ว เล่นรถครบแล้ว
ฮัลโหลว่าอะไรนะว่าอะไร
ถามว่าเล่นประเทศนี้มานานแค่ไหนแล้ว
เดือน 3 อาทิตย์อ่ะ
โหนานกว่านั้นดา ดาเล่นเดือนหนึ่ง อาทิตย์นิด
เอ็มากกว่านั้นดา หาคนบัมด้วยหาคนบัมเล่นได้ก่อน
ๆเล่นเลย
เนี่ยเราได้ต้องฝึกขับรถบ้าง
หืม
เราได้ต้องฝึกขับรถบ้าง
ก็พยายามอยู่
บ้านตายายอยู่ตรงไหนอะพี่ไปบ้านตายายปะ อยากลองไปอะไม่เคยไปอะ
ไอ้เหี้ยได้กาชาปองเขาให้มาทำไมอะ
โอ้โห นายกนะ ไหนกันแล้วอะพี่
ดูกาชาเหี้ย สุ่มชาตินี้ก็ไม่หมด
เอ้ยพี่ผมขึ้นไม้พูได้นะได้ทุกอย่างเลย ไปไหนแล้ววะพี่หาไม่เจอแล้วอะ
เมื่อวานพี่บอก
เมื่อวานพี่บอก stream ตอนไป วอตแต่พี่ไม่ได้ stream อะ <laughs> เมื่อวานไม่ได้ไปวอตไง เมื่อวานไม่ได้ไปวอต
หาอะไรกินไหมหรือว่าหิว
ก็คือตอนแรกก็จะไปเล่นกับเพื่อน OC เพราะว่าเพื่อน OC ตอนเนี้ยเรียกไปเข้าแก๊งแล้วเพราะว่ารอนด้าประเทศหลักปิดแล้ว แล้ว
พี่ต้อยขึ้นถึงด้วยเหรอพี่
แล้วเขาก็ จะพาไปซ้อมต่อยซาเวจเพราะว่าจะไปประเทศที่ประเทศนวันอ่ะที่มันยังไม่มีอาวุธ แล้วเมื่อวานรอนด้าก็ไป เล่นกับฟอส ประเทศแบบประเทศโง่ๆอ่ะ
รูปดีกว่า
ไปเล่นกับฟอสเลย
เลยไม่ได้ stream ครับ
ถ่ายรูปดีกว่าตุ้ยถ่ายรูป
อุ้ยค้างเลยอ่ะ เฮ้ย
แบบอยากให้แบบ background เป็นเมืองอ่ะ
ค้างอ่ะ
จะสวย
ค้าง
อะไรนะ
ไปไหมตุ้ยไปหายเมื่อยยัง
ค้างอ่ะ
ไปแบบ
ทำไมค้าง
เบื้องหลังเป็นเมือง
เออ ยิงลงรถดิ
สวยอยู่
ค้างอ่ะ
แป๊บนึงเอาปืนก่อน
ลูกฝั่งซ้ายใช่ป่ะ
กดไอ้นี่เพลินอ่ะ
อ๋อ โอ้โห ลูกไหนวะ
ลูกไหนพระสิโชค
กดกาชาปองเพลินแล้วมันค้างอ่ะ โอ้คงไม่ได้แล้วแหละคงต้องตอมอแล้วไปเถอะ ไปเลย เดินไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อเดินไม่ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ หรือจะตอมอไปกินข้าวเลย
อือหือขนาดกด ESC ยังกดไม่ได้อ่ะ
ฮะจะหรือจะตอมอไปกินข้าวเลยยังไง
เดี๋ยวไปเลยก็ได้
โอเคครับไว้เจอกัน
โอเคครับบ๊ายบายครับโชคดีครับ
เจอกันเมืองใหม่เอ้ยแป๊บนึง เจอกันเมืองใหม่ก็ทักทายกันได้
รู้เหรอว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเจอกัน
เออเอสก็ใช้โลเดิมนี่แหละเดี๋ยวเอสซันด้าอาจจะเจอไงถ้าไปเมืองเดียวกันเนี่ยแบบโบบาเมืองเดียวกัน
โบบาเจอคนชื่อลันดาอะไรอย่างงี้จำได้เลย
กระทืบเลยไล่กระทืบ
เออโหทับตัวดิเด็กกระโปรง โชคดีครับ
บ๊ายบาย นะครับ
บ๊ายบาย
ไปไหนก็ทักมาบอกก็ได้เผื่อไปเมืองเดียวกัน
อืม
จะไล่กระทืบ
โอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบาย
อุ้ยยิงไม่ล้มด้วยบ๊ายบายครับเจอกันเจอกัน
บ๊ายบาย
โชคดีครับ
ไปทุกคน
เอ้าเร็วก็รอตอมออยู่
กดไม่ได้อ่ะ ค้างจริง
เปิดกระเป๋าได้ปะเปิดกระเป๋าได้ไหม
กดอะไรไม่ได้เลยนี่ขนาดกด Windows แล้วกดปิดยังปิดไม่ได้ ยอดไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มันต้องมอง
ไหนกันละครับพี่เมื่อกี้รถ
มันต้องมองไม่ได้ ค้าง ทุกคน ต้องปิด stream นะครับ เอาไว้ เดี๋ยวพอ ช่วงเดี๋ยวเราได้กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราได้อาจจะมา stream ต่อนะ ไปแล้วบ๊ายบายครับ